โอเคครับกลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาวิทยาทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม uke-uke นะครับผมวันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกม Blade and Soul นั่นเองนะครับเป็นเกมออนไลน์ของทางค่าย Garena นะครับเป็นเกมแนว Action เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นั่นเองนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ยังไม่เคยเล่นนะครับพี่ก็อยากให้น้องๆมาลองเล่นกันดูนะครับเพราะว่ามันเป็นเกมออนไลน์น้องๆสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับเป็นเกมแบบฟรีอะนะเล่นได้ทุกคนเนาะ ก็มาเล่นเกมแนวเก็บเลเวลกันบ้างนะครับอันเนี้ย มันสามารถสร้างปาร์ตี้ลง dungeon กับเพื่อนๆหาของสนุกมากนะครับเป็นเกมแนวแบบเก็บเลเวลต่อสู้สนุกสนานนะครับกด combo ต่างๆนะฮะแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือภาพสวยมากสวยสุดๆอย่างที่น้องๆเห็นกันนี่ตัวละครพี่เป็นไงตัวละครมันแต่งได้เยอะมากเลยนะ พี่สร้างนานมากกว่าจะได้สวยขนาดเนี้ย <laughs> นะแล้วเราก็ไปแบบหาชุดนะฮะแบบลง dungeon หาอาวุธหาชุดสวยๆมาใส่นะฮะซึ่งตอนนี้พี่ก็เลเวลยังไม่เยอะมากนะชุดก็ยังไม่ค่อยแบบไม่ค่อยสวย แต่ก็โอเคแหละนะพี่จริงๆพี่ได้ชุดที่มันดีกว่านี้แต่ว่า เออพี่อยากได้พี่อยากใส่ชุดนี้เพราะว่ามันสวยนะฮะแค่นั้นแหละ <laughs> แค่นั้นแหละนะโอเค นะฮะ วิธีเล่นก็ง่ายๆนะฮะคลิกซ้ายคลิกขวานะฮะตีแรงตีเบาประมาณนั้นนะฮะมันจะต่อ combo นะฮะดูนะฮะ แอล บี คือคลิกซ้ายนะฮะน้องน่าจะเห็นในจอนะหนึ่ง สอง สามนี่เป็นหนึ่ง combo นะฮะหนึ่ง สอง สามอ่าเป็นหนึ่ง combo เห็นไหมคลิกขวาคือมันต้องตีมอนให้โดนก่อนนะมันถึงจะคลิกขวาได้ นะครับ แล้วก็มีกดเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แซด เอ็กซ์ ซี วี นะฮะแต่ว่าแต่ละอาชีพเนี่ยก็จะใช้ skill ไม่เหมือนกันนะครับอาชีพที่พี่เล่นคือ Blade Master คือ เอ่อคือนักดาบนั่นเองนะฮะนักดาบธรรมดานั่นแหละ <laughs> นะก็เน้นการใช้ combo โจมตีเป็นหลักนะครับเน้นการแบบฟันรัวๆรัวๆนะฮะเน้นให้ศัตรูติด stun อะไรประมาณนี้นะครับเล่นไม่ยากนะฮะ วิธีเล่นเกมนี้นะฮะเน้นไปทางทำ quest นะฮะถ้าน้องอยาก level up นะฮะแต่ว่าถ้าจะหาของต้องลง dungeon นะฮะแล้วพอเลเวลเราตันแล้วความสนุกอยู่ที่ไหนคือการได้ พี วี พี เก็บ rank นะฮะแข่งกับเพื่อนนะฮะว่าใคร rank เยอะกว่ากันนี่นะฮะวิธีดูนะฮะว่าเราต้องไปทำ quest ตรงไหนคือมันจะมีจุดสีฟ้าๆเนี่ยให้เราไปรับ quest หรือส่ง quest นะฮะ ที่เป็นดาวนี่คือ quest เสร็จแล้วนะฮะวิ่งไปคุยก็จะได้รับของมาถ้าเป็นแบบลูกศรอย่างเงี้ยคือให้เราไปรับนะฮะ ตรงสีแดงๆคือให้เราไปกำจัด monster บริเวณนั้นนะฮะ สีฟ้าคือให้เราไปทำภารกิจบางอย่างนะฮะโอเคเรามาลุยสีฟ้ากันเลยนะฮะสีฟ้าตัวนี้ทำอะไรกำจัดสาวลัทธิไทกะที่ซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ โอเคฉะนั้นเราก็ต้องหาพุ่มไม้นะฮะ อย่างนี้หรือเปล่าพุ่มไม้แบบไหนเอ่ย เดี๋ยวขอวิ่งหาดูแป๊บหนึ่ง อ๋อนี่ไงพุ่มไม้แบบนี้ฮะมันจะมีสีเขียวๆขึ้นนะฮะ แสดงว่าเป็นจุด quest นะฮะเรากด F นะฮะ นี่อ่า โจไลเออเออเกมก็เล่นอย่างเงี้ยฮะ กดเป็น combo นะฮะ ซึ่งเอ่อดาบหรืออาวุธเนี่ย อาวุธที่ drop drop จากเอ่อบอสใน dungeon เนี่ยจะโหดมากนะครับ แนะนำว่าให้ไปล่ามานะฮะ อย่างพี่เนี่ย ไปล่ามานะ ได้มา ก็เป็นดาบเลเวลยี่สิบที่แบบพี่คิดว่าน่าจะได้ใช้อีกนานเลยนะฮะ เพราะว่าค่อนข้างแรงมากๆนะครับ ส่วนชุดเนี่ยพี่ยังชุดมันก็บวก stat นิดนึงแหละเนาะ แต่ว่าเน้นบวกเอ่อความสวยงามมากกว่า <laughs> นะฮะ ซึ่งพี่อยากได้ชุดอื่นนะฮะ แต่พี่ยังหาไม่เจอ นั่นแหละ นะฮะ เราไปจุดตรงนู้นดีกว่านะครับผม ฟึบ สีแดงนี่ทำอะไร กำจัดอสรพิษแดง อันนี้ไปหาอะไรอะตับกอบลินโคนไพนะฮะ กอบลินโคนไพคือไอ้พวกนี้โอเค นี่นะฮะ เราก็จะมีของ quest drop ลงมาแบบนี้ เออ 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 เรียบร้อยนะฮะ ไอ้พวกนี้มันยุ่งเลยครับ มันเผือกเรา เออ เราไม่ได้จะไปทำอะไรมัน มันก็มายุ่งกับเรา เออ นี่ฮะ กด Tab ก็จะปล่อยเป็นไอ้นี่ได้นะฮะ ดาบสายฟ้าแบบนี้ หรือว่าถ้าเล่น Blade Master แบบพี่เนี่ย มันจะให้เลือกไฟกับสายฟ้านะฮะ ธาตุ skill ก็จะต่างกันไปนะฮะ ปึ๊บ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 โอเค วิธีเปลี่ยนธาตุก็กดตรงนี้นะฮะ กด K ขึ้นมานะฮะ เราก็จะดูได้ว่าธาตุอีกธาตุหนึ่ง มันจะมี skill ต่างกันยังไงนะฮะ เราเปลี่ยนเป็นธาตุไฟเรียบร้อยแล้วนะฮะ เรามาดูกันว่ามันจะโหดขึ้นขนาดไหน มันมันแยกไม่ออกหรอกเพราะตัวเราโหด เออถีบมันไปนะถ้ามันบล็อกนะฮะ ถีบแบบ เอ่อ ทลายการ์ดมันนะฮะ เบรกการ์ดประมาณนั้น ทำให้การ์ดแตก อ่า โอเค พี่นึกคำไม่ค่อยออก นะ นี่ฮะ skill ที่สี่ก็จะเปลี่ยนไปอย่างที่เห็น เออ นี่ฮะ ดาบก็จะเป็นไฟนะครับ คือมันจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากในช่วงแรกๆนะครับ พวก skill ของแต่ละสี เอ้ย แต่ละธาตุเนี่ย มันจะเป็น skill หลังๆแหละนะ ที่มันจะแบบมี skill พิเศษที่ต่างกันนะครับผม อ่า วิธีเล่นก็ง่ายๆประมาณนี้แหละนะฮะ เอา quest ไปเรื่อยๆนะ ถ้าอยากเวลไวนะฮะ แล้วก็แบ่งเวลาไปลงดันบ้างนะฮะ ล่าของนะฮะ เครื่องหมาย dungeon เป็นยังไงนะฮะ จะเป็นเนี่ยเนี่ยเป็นถ้ำอย่างเงี้ยนะฮะ คือ dungeon นะฮะ อาวุธที่พี่ได้มานี่มาจากดันบอสอ้วนนะฮะ ลองหาดูนะ พี่บอกไม่ถูกเหมือนกันนะฮะ ว่าจะ เอ่อ ให้ดูยังไงนะ พี่จำชื่อมันไม่ได้จริงๆขออภัย โอเคฮะ เราจะมาดูตรง เอ่อ quest เนี่ย มันเขียนว่าจัดการอสรพิษแดงนะฮะ แต่ว่าชื่อ monster พวกเนี้ย มันจะไม่ใช่ เอ่อ อสรพิษแดงนะ มันจะขึ้นว่าเพิงมนัสเอ้ย เพิงพนัส น้องก็แบบมาดูนะฮะ ว่าแถวนั้นมีมอนอะไรน้องก็ลองตีดูก่อนบางทีเขาอาจจะแปลไม่ตรงนะ ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรฮะ กด Q เพื่อหลบหลีกนะครับผม เออมันบล็อกอะมันบล็อกแล้วพี่ไม่มีกด X <laughs> กด X คือเบรกการ์ดนะฮะเมื่อกี้มัน cooldown อยู่ quest เสร็จแล้วเดี๋ยวเราวิ่งไปส่ง quest กัน ถ้าอยากให้เร็วนะฮะแนะนำนะแนะนำนะฮะ กดตรงไอคอนที่มันเป็นสีเขียวนะฮะมันจะสามารถ warp ไปได้แต่ต้องเสียเงินประมาณสิบเหรียญทองแดงนะครับ ก็ warp ไปได้ warp ได้ทุกๆหนึ่งนาทีนะครับผมช่วยประหยัดเวลาได้นะครับไม่มากก็น้อย โอเคมาแล้วนะฮะน้องก็วิ่งมาส่ง quest นะฮะอย่างที่บอกนะฮะ quest แบบนี้คือเสร็จแล้วนะฮะคือกดไปก็ได้ item เลยนี่เห็นไหมได้รับแล้ว อันนี้คือเป็น quest ต่อเนื่องนะครับอ่ายังไม่จบเห็นไหมมันต้องไปต่อ เดี๋ยวพี่หาตัวฟ้าๆแถวนี้ก่อน เราต้องดู map ดีๆนะครับพอดีมันจะแบบ map มันไม่ได้ต่ำมากนะ อ่า เราสังเกตดีๆอะไรที่เป็นสีเขียวคือ quest หมดเลยนะไอแสงสีเขียวๆอะ ฟึบ พี่ต้องลงไปข้างล่างไปทำอะไรเอ่ย ฟึบนี่มาอ่านนะครับเป็นภาษาไทยอ่านง่ายนะฮะปีนไปหา กิลดงแล้วพูดคุยกับเขานะฮะข้างล่างคือจะมีคนชื่อกิลดงอยู่โอเคฟึบนี่ตรงนี้ กิลดง นี่
아이고, 이를 어찌할꼬.
ฟึบมึงขึ้นมาได้ไงเนี่ย
아, 그분도 누굴 찾
โอเค เรียบร้อย level up หา เอฟเฟกต์ level up โคตรเท่อะไรสารของอาจารย์ฮงมาแล้ว นี่พอเลเวลถึงประมาณนึงนะฮะมันจะมีคำถามมาถามเรานะเป็นข้อสอบถามเพื่อพัฒนาตัวเกมนั่นแหละคุณเคยเติมเงินเพื่อซื้อ item ในร้าน diamond หรือไม่ เราเคยซื้อ วี ไอ พี อย่างเดียวนะเกมนี้คือมีระบบ วี ไอ พี คือจะได้ stat แล้วก็ได้เอ่อสิ่งต่างๆเพิ่มกว่าผู้เล่นธรรมดาทั่วไปนิดหน่อยนะฮะแล้วก็เอ่อไม่ต้องรอคิวนานเหมือนผู้เล่นธรรมดานะผู้เล่นธรรมดานี่รอคิวกันเป็นพันนะ วี ไอ พี รอคิวกันแป๊บ แป๊บเดียวอะประมาณ ห้าหก คิวประมาณนั้นนะฮะ คุณคิดอย่างไรกับ item ที่อยู่ในร้านค้าเฉยๆนะฮะ เคยเจอเกมแพงกว่านี้นะฮะ นะ โอเค แล้วก็จะได้ของตอบแทนเล็กๆน้อยๆมานะครับผม โอเคฮะตอนนี้พี่มาอยู่หน้า dungeon แล้วนะฮะก็เดี๋ยวจะเข้าไปให้ดูนะฮะ โอเค พอดีมี quest อยู่ใน dungeon ก็จะประมาณนี้นะฮะก็เวลามี quest มันจะมี ไอคอนขึ้นบน minimap อย่างที่เห็นนี้นะฮะ อันนี้ dungeon มี monster หรือเปล่าอามี โอเค เดี๋ยวพี่จะลองทำ quest ไปเรื่อยๆดูนะฮะให้น้องๆดูกันอันนี้อะไรหมู อู้ หมูทำพิธี ไปเลยน้องหมู ในเรื่องของเกมนี้ค่อนข้างสนุกนะครับถ้าใครไม่อยากพลาดเดี๋ยวลองอ่านดูนะ quest เหลืองอ่ะ quest ที่เป็นสีเหลืองคือจะมีเนื้อเรื่องนะครับ แต่ว่าบางทีพี่ก็ข้ามข้ามไปนะฮะ เอ้ย เรียบร้อย
모두 수고했다. 나를 따라오너 라.
อ๋อกด เดถอยหลังได้แล้ว โอเค พี่เพิ่งเห็น อันนี้พี่เป็นธาตุไฟแล้วใช่ไหมเนี่ย บางทีฟันแล้วมันเป็นสายฟ้าอยู่เลยงง บันทึกซื้อขายลับ โอเค พูดคุยกับชเวจินอา
장부 를 찾았나? 어 서 내게 넘.
เจ้าเจอบันทึกหรือไม่ ออกมาให้ข้า
어디 보자.
ไหนดูสิ
음,
พันเอกมายองกังส่งแรงงานทาสให้ลัทธิไทกังกันเหรอ
무 신장의 지 도가 마 영강 장군에 게? 알 거 없네.
เจ้าต่อสู้ได้ดีผู้ฝึก
볼 일이 끝 났으니 난 이쯤 에서 물러나지.
ผู้ฝึกยุทธ แต่ต้องเรียนรู้อีกมากเดินเข้าไปในถ้ำจนถึงทางแยก
남은 잔당들 은 자네가 처리하.
ฉันเลยถูกจับมาถูกขังไว้ในสองข้างทางเดิน นะฮะ โอเค เราต้องไปช่วยคนนะครับ อ่า อารมณ์ quest ก็ประมาณนี้นะ อันนี้ไม่ใช่มอนล่าของนะครับ ไม่ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ดันล่าของนะครับ เป็นดันทำ quest เฉยๆ โอเค เพราะว่ามันยังไม่มีบอสนะฮะ ไม่มี drop กล่อง drop อะไร เรียบร้อย อ่า แล้วก็ช่วยเฉลยนะครับ ประมาณนี้ ปึ๊บ
어서 도망가자.
เรียบร้อย เอามาจากสาวๆ
다 맞춰놔. 일초 방어!
แล้วก็มาช่วยทางนี้มั่งนะฮะ ปึ๊บ เออ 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 มา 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 ปึ๊บ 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 นี่แน่ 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 เรียบร้อย หมดเกลี้ยง เปิดปั๊บ
이 거 꼴이 말이 아닌데?
อ่าฮะ ผ่าน
은혜는 잊지 않겠습니다.
quest ผ่านแล้ว แค่คุยกับใครเนี่ย
이거 꼴이 말이 아닌 데?
โซยอนฮวาลูกสาวกิวดง
고 맙다는 이... 이 봐!
นี่ไง เรามาช่วยเขาแล้ว เรียบร้อยนะฮะ กิวดงให้เรามาช่วยลูกสาว เราทำ quest เสร็จแล้ว อ๋อ ถ้าเราขี้เกียจวิ่งออกไปนะ ถ้าเราขี้เกียจวิ่งออกไปก็ นี่ได้เลยนะฮะ กด อี เอส ซี แล้วก็ออกจากจุดนี้นะครับ ว่าจะไปโผล่หน้า dungeon นะครับ อ่า ก็เสียเวลานิดนึง คอมแดงก็ยิ่งโหลด map เร็วนะฮะ นี่ โอเค แล้วก็วิ่งออกนอก dungeon ไปนะครับ แล้วก็ต้องวิ่งขึ้นไปข้างบน โอ้โห ไกลมาก งั้นเดี๋ยวมาเจอกันดีกว่านะครับ โอเค ตอนนี้มาถึงจุด quest แล้วนะฮะ ใช่ตัวนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ ต้องวิ่งไปอีกหน่อยหนึ่ง อ่า นี่ คนละห่ำ บุปผาปีศาจนี่ เห็นไหม เอาเมาส์มาวาง ก็จะบอกนะครับว่าต้องฆ่าตัวไหน quest อะไร ก็ไม่ยากนะฮะ ไม่เกินความสามารถเด็กๆ อยู่แล้วนะครับ เด็กสมัยนี้เก่งนะฮะ นี่ เรียบร้อย โอเค ปึ๊บ เอ้ย เรียบร้อย โอ้โห สอง skill เดียวตายเลยมั้งเนี่ย ฮึบ skill dash พี่หมด โอ้โห หันมาปัดดาบทีเดียวตาย โคตรเก่งอะไรปานนี้นะฮะ จริงๆอาวุธมันโกง อาวุธมันค่อนข้างโกงนะครับ อาวุธ drop dungeon เนี่ย เกมนี้มีอีกระบบหนึ่งคือถ้าเรามีอาวุธแรงๆเนี่ยแต่เราไม่ชอบรูปร่างภายนอกมันใช่ไหมเรามีอันที่สวยกว่าเราสามารถ เปลี่ยนรูปร่างมันได้นะครับอ่าแต่ว่าตอนนี้พี่ไม่มีอาวุธที่พี่อยากเปลี่ยนไงพี่ก็เลยไม่ทำให้ดูแล้วกันนะฮะ แล้วก็เนี่ยค่าความคงทนของอาวุธจะมีนะฮะถ้าหมดแล้วเราต้องไปตรง เตาเผานะฮะ พวกแบบแคมป์ไฟอะไรเงี้ยมันจะมีอยู่นะฮะให้น้องไปตรงนั้นแล้วกดใช้นี่นะฮะจะเป็นการซ่อมอาวุธนะฮะหรือว่าถ้ามีอันนี้นะฮะที่เป็นมีออร่าเนี่ยคอนที่มีออร่าเนี่ยจะซ่อมที่ไหนก็ได้นะครับไม่ใช่ตรงนี้นะไม่ใช่พวกนี้ นี่ตีไอ้เต่าด้วยนะเต่ากระดองหนามนู่น โอเคมาเต่าเรียบร้อย ไอ้พวกนี้อยากสู้เหรอไอ้พวกนี้อยากสู้เหรอ
아직 사용할 수 없
เออเออ
새 퀘스트 아이템을 습득하였습니다.
ได้ของ quest ฮะได้ของ quest เออหยิบระเบิดมาปาได้ เป็นไงล่ะดอกเดียวตายนะฮะ โคตรขี้โกง นี่หยิบมานะฮะวิ่งมาใกล้ๆวิ่งมาใกล้ๆปะปรึบตูมทีเดียวตายโคตรแรง อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอ่าทางนี้ ปึ๊บปึ๊บอ่ากดแดชนะฮะ เพื่อให้มันแบบ โจมตีอย่างรวดเร็วนะฮะกดเลขสองอย่างนี้อ่า อันนี้พี่จะรีวิวในมุมมองของ Blade Master อย่างเดียวนะ พี่ก็เล่นไม่ค่อยเก่งหรอกฮะแต่อาชีพอื่นพี่ก็ยังไม่เคยเล่นนะ แต่ว่าพี่มีอาชีพที่อยากเล่นอยู่นะครับสองสามอาชีพนะฮะ พี่ว่าเดี๋ยวจะสร้างตัวใหม่อีกตัวหนึ่งนะฮะ ไม่ต้องตีเร็วก็ได้นะเนี่ยคลิกเป็นจังหวะมันก็ตายแล้วนะฮะแต่ว่าตีเร็วมันจะดีกว่านะฮะ แต่ว่าไม่หลงปุ่มก็พอนะฮะ คลิกขวาได้ก็คลิกนะฮะเพราะว่ามันจะแรงนะฮะ คลิกอ่ากด shift และคลิกซ้ายที่อาวุธนะฮะกดดูรายละเอียดมันจะมีนี่เนี่ยฮะให้ใส่อัญมณีนะฮะเราสามารถหาได้จาก quest นะฮะ พี่ว่าใส่แล้วดีมากเนี่ยอย่างที่เห็นนะคือเมื่อโจมตี critical จะดูดเลือดหนึ่งร้อยสี่สิบ คือถ้าเราตี critical เนี่ยเราจะได้เลือดเพิ่มมาซึ่งอาชีพเนี้ยมันตีติดคีง่ายนะครับอาชีพอื่นก็ตีติดคีง่ายแหละนะฮะมันก็ดีนะครับควรค่าในการใส่นะเพิ่มความถึกของเรา โอ้ใช้เก้าเงินใส่พี่ยังไม่ใส่ฮะมันยังไม่เก่งพอนะ อาวุธมันยังไม่ได้เทพขนาดนั้นเนี่ยเราต้องไปเสียเงินกับมันนะเก็บไว้เสียอย่างอื่นดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราวิ่งไปส่ง quest ตรงข้างหน้านี้นะฮะ เกมนี้มีระบบวิ่งนะฮะแล้วก็กระโดดเหินอย่างนี้นะฮะหรือว่าเหินไปแล้วกด shift มันก็จะ dash อย่างนี้นะฮะ ก็เราวิ่งได้เท่าไหร่ดูที่เกจสีเขียวๆข้างล่างนะฮะที่เขียนว่าหมื่นสองเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย นะฮะก็ถ้าเราไม่ได้วิ่งหรือว่าเราเหินอย่างเงี้ยมันก็จะเพิ่มนะแต่ถ้าวิ่งเนี่ยก็จะลดไปนะครับ
듣자하니 사마교가 없는
แนะนำให้ทำ quest นะฮะ เกมพวกนี้นะฮะ quest สำคัญมากกับการอัพเลเวลนะฮะ
사마교가 없는 세상,
เพราะค่ามอนตัวหนึ่งนี่ได้เลเวลน้อยมากนะฮะทำ quest ดีกว่าทำ
그게 바로 인생의 진리 지.
quest ดีกว่า นี่อย่างเงี้ย quest ง่ายๆเนี่ยได้แล้วพันหนึ่งร้อย
없는 세 상
นะฮะ หัดทำนะฮะหัดทำพวก side quest นะฮะจะเป็นสีฟ้า quest หลักจะเป็นสีเหลืองนะฮะกับสีม่วงเซตสีม่วงจะเป็น quest สอนนะฮะแต่ก็จะมีเนื้อเรื่องแทรกนะฮะก็แนะนำว่าให้ทำทั้งคู่นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะฮะ นี่วิธีลบ A R ยู ไอ เนี่ยก็จะกด Ctrl X นะฮะ ก็จะหายไปประมาณนี้ นะฮะ กด Alternate คลิกขวาเป็นการหมุนหน้าจอนะครับอ่า โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับวันนี้นะยังไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับเกมนี้เล่นไม่ยากและอยากให้น้องๆมาเล่นกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้พี่ติดอย่างที่น้องๆเห็นว่าพี่ไม่ค่อยลงคลิปเพราะพี่เล่นเกมนี้เว้ยพี่ติดมากนะฮะติดจนแบบ ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ <laughs> ว่างก็เล่นนะฮะโอเคมันเล่นกับเพื่อนมันสนุกไงนะก็อยากให้น้องๆมีเกมที่เอาไว้เล่นกับเพื่อนๆนะครับบอกเลยว่า เกมแนวเก็บเลเวลเนี่ยมีเสน่ห์ของมันอย่างมากกับการเล่นกับเพื่อนนะครับสำหรับน้องยุคใหม่ๆที่ไม่เคยเล่นนะครับพี่อยากให้มาลองเล่นมากเลยนะใครอยากเล่นก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเนี่ยโหลดได้เลยนะมาเล่นกับพี่พี่เล่นเซิร์ฟอาจารย์ฮงนะครับน้องเข้าเซิร์ฟอาจารย์ฮงมานะฮะแล้วก็มาเจอกับพี่พี่อยู่ฝ่ายแดงนะครับถ้าอยู่ฝ่ายฟ้าโดนพี่ตีหัวแตกนะครับ <laughs> นะฮะเลือกฝ่ายแดงนะครับมันจะมีเลเวลประมาณนึงนะมันจะให้เลือกฝ่ายนะครับก็ลองดูนะฮะ แต่งตัวก็แต่งดีๆนะครับเพราะว่าถ้าเราจะมาแก้เนี่ยเราต้องเสียตังค์นะครับซื้อนะฮะแพงมากนะครับ ก็แต่งให้มันดีแบบพี่นะฮะสวยใส่สไลเดอร์เนี่ย ได้เมียอย่างนี้จะดีใจมาก <laughs> นะโอเคไปแล้วบ๊ายบาย